เปิดฤดูกาล <laughs> ค่ำๆหน่อยนะอืมเพิ่งเห็นรถ วิ่งขี่ผ่านครับ โอ้ เพิ่งจะปิดรถเกี่ยวเมื่อวานเองวันนี้เปิดแมคโครต่อพี่น้อง <laughs> เหมือนเดิมครับ เช่นเคยอย่าง ทุกปีที่ผ่านมา เปิดฤดูกาลรถขนดินครับช่วงนี้ ดินนุ่มๆเลยพี่น้อง มีสายแปรดมาหนิมันต้องเอาสายแปรดมาเปิดฤดูกาลมัน ต้องลั่นๆหน่อย โอ้น่าจะมาอยู่มั้ง เขาเป็นงานเที่ยวแหละผมว่านี่ ถมอะไรสักอย่าง ยังไม่เห็นที่ถมหรอกมาดูที่ขุดก่อนตอนนี้ก็ ผมเพิ่งเลิกงานมาเห็นครับ อยู่บ้านสินชัยน้อยครับ หมู่สอง ตำบลจอมพระ แต่แถวโค้งเนี่ยหลังโรงพยาบาลแต่แถวนี้แหละ ใครอยากมาดูแมคโคร ฮิตาชิเหมือนเดิม ทีมงานเจดาวครับ เดี๋ยวไปอยู่ฝั่งท่อดีกว่า เผื่อมันจะได้ยิน เปิดหัวด้วยรถเสียยอดครับในคลิปนี้ มันเหนื่อยอยู่มั้งนิด นี่นี่แหละของแท้นี่รอฟังคันนี้เด้อจะบอกให้ อีกสักครู่ สะเทือนไหมกล้องสะเทือนไหม ไปฟังเสียยอดครับ ฟังออกไหม โอ้ลงนี่หว่าปึ๊บ โอ้ สั่งนะครับ นี่ เบาๆครับเซิร์ฟ ยังไม่เท่าไหร่ โอ้จุดตรงนี้ มันมีอันนี้อยู่นะนี่ ผ่านไปกับคันแรกครับ เจ โอ เจ็ด อี ฮิโน่ครับคอมมันเร็ว แรงมาเดิมก็สองร้อยสิบครับ ประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวมาฟังคันนี้กันครับ นี่ทีเด็ดมันต้องคันนี้ โอ้ตาแตงเอาบางฝุ่นหน้าออกแล้วนะ เอา แต่ออกเสียงไหม เอาฝุ่นท้ายก็ตัดเป็น เล็กๆแล้วครับ แกไม่ลงน่วมนะ โอ้ประสบการณ์ครับนี่ นี่ นี่ตรงนั้นแหละเนี่ยลุมนิดๆเนี่ย เสียงจะออกไหม อาจจะยังไม่มันเท่าไหร่นะพี่น้องเพราะว่าเพิ่งจะเปิดฤดูครับ แล้วเลยอีกสักคลิปสองคลิป โอ้ เฟืองช้าครับ มาตรฐาน สะเทือนปลาอะไรคันนี้นี่ถ้าว่า ช่วง เส้นทางเด็ดๆหน่อยแต่อันนี้มันมันแข็ง นาโคก มันต้องลงนานุ่มๆเลยนะ ฟังหลังถนนไหมเผื่อแกเหยียบให้ฟัง เอ้ฝั่งนู้นเหมือนจะได้ยิน รถเกี่ยวยังมีเกี่ยวข้าวบ่ ฝั่ง ข้างหลังได้อ้อยครับ อู้ อ่ะ ประมาณนี้ครับอ่ะเดี๋ยวรอ เสียตั้มครับ หัวโล้น <laughs> มันไม่ใส่อะไรนะคำคนนี้ เนียนๆเลยครับ แต่จะใส่ปลายท่อนะ น่าจะสับระเบิดนั่นนี่ ใช่ไหม ถ้าเป็นปลายท่อแบบนี้ รถเข้า เอ้ยของเสียตั้มกี่ปีสองปีป่ะสองปีนี้หรือสามปีนี้ ผมไม่มั่นใจนะ น่าจะสองปีนี้นะ สองฤดูกาลฤดูกาลนี่แหละครับ คันนี้เป็น เจ โอ แปด อี ครับ ฮีโน่คอมมันเร็ว สำนักอีสานใต้ครับ พอตกแล้วพวกไฟพวกกระเช้าอะไร เดี๋ยวนี้เขาไม่ใส่แล้ว เหลือแค่บังฝุ่นครับ ผมว่าบังฝุ่นนี่ มันไม่จำเป็นหรอกแต่ว่ามันเท่ครับผมว่านะ ความคิดผม ถ้าเอาออกนี่มันหายเท่เลยนะรถ สี่คันในทั้งหมดเมื่อกี้สี่ป่ะสี่ห้าคันนี่แหละ อันนี้คันที่สามครับ เปิดฤดูกาลนะพี่น้อง โซนอำเภอจอมพระครับตอนนี้อยู่หมู่สอง บ้านสินชายน้อยครับ ไม่รู้ว่าเสียตั้มจะ ลงหนืนให้ดูหรือเปล่านะ เดี๋ยวรอสักครู่ครับพี่น้อง งานเที่ยวครับใส่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่เอาพอแค่ออกได้ครับ โอ้แกไม่แกไม่ลงนะ สับร่องครับ เย็นๆนะครับตอนนี้ก็ ห้าโมงกว่าแล้ว แต่ไม่ได้วิ่งเข้าหมู่บ้านครับไม่เป็นไร วิ่งได้อยู่เพราะว่าวิ่งรอบนอกครับ รอบนอกชุมชน ไม่มีปัญหาครับ มีคัน ของพี่มุ้ยมันเออใช่อยู่ คันสีเหลืองครับเดี๋ยวปิดกับคันสีเหลืองนะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาปิดกับคันนี้ครับ สี่คันทั้งหมด เพิ่งจะเริ่มครับลองดูเส้นทางลองดูหน้างานก่อนพรุ่งนี้คิดว่าน่าจะจัดเต็มเลย ถ้าเต็มระบบเลยไม่ต่ำกว่าสิบคันนะพี่น้องทีมงานนี้ แต่ก่อนมันโคสองนู่นเลยแต่ก่อน มีมาร์คทูด้วย นี่ก็ปล่อยออกครับ เอาให้ครบกันไหมน้อง เปิดฤดูกาลมีแค่ไหนเอาแค่นั้นไปก่อนนะ อาจจะยังไม่ค่อยมันเท่าไหร่ คันนี้เขาไม่ใส่เลยโอ้ใส่อยู่ใส่ใส่เล็กๆข้างหลัง ตรงคุณ กับตรงกลางนิดๆ แต่เขาขุดเอาบางๆนี่นี่เอาเอาแค่ตอซังครับเอาแค่ตอซังออก ตรงสักสิบเซนละมั้งสิบห้าเซนครับ พอแต่รอย รอยฟันมุงกี้ครับ แต่ดินอย่างงี้งามมากเลยนี่เอาไป เอาไปถมไว้ปลูกพืชพันธุ์ ทำสวน ปุ๋ยเยอะอยู่ครับข้างบนเพราะว่าเป็น หน้านี้มันอยู่ระแวกหมู่บ้านอยู่วัวควายเยอะครับปุ๋ยเยอะ ไปกันคันนี้ครับพี่น้อง ขอบพระคุณไม่อย่างมากครับที่เข้ามาติดตามรับชม น่าจะรออีกสักวันสองวันแหละคิดว่ามันแน่นอนพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ